สนับสนุนโดย เซเว่นอีเลฟเว่น สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
ค่ายรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ชื่อดังจากอิตาลี ลัมโบร์กินี ก็มีการเปิดเผยตัวเลขผลประกอบการล่าสุด ปรากฏว่าทุบสถิติสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับ รายงานข่าวจาก ออโตโมบิลิลัมโบร์กินี นะครับก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าผลประกอบการ เก้า เดือนแรกของปีนี้ ปรากฏว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทางบริษัททางในแง่ของจำนวนการส่งมอบรถยนต์ตัวเลขรายได้แล้วก็กำไรจากการดำเนินงานโดยมีการส่งมอบรถยนต์รวมทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คันเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดหก เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีการทำรายได้ไปกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้นมากถึงร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมาแล้วก็มีกำไรจากการดำเนินงานกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดแปด จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คุณ stephanwinkelmann เป็นประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ลัมโบร์กินี ออกมาเปิดเผยโดยบอกว่าประสิทธิภาพการดำเนินงานขั้นสูงสุดที่ปรากฏนั้นเป็นผลมาจากการตัดสินใจทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนในประวัติศาสตร์ของ ลัมโบร์กินี นั่นคือมีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ถึง สาม รุ่นในเวลาเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น แล้วก็ปิดท้ายความสำเร็จครั้งสำคัญจากการนำเสนอซุปเปอร์คาร์ปลั๊กอินไฮบริดนะที่ทำให้เป็นช่วงเวลาที่ต้องจับตามองมากที่สุดสำหรับบริษัทในการเน้นย้ำถึงความสำคัญและก็ผลกระทบจากเทรนด์การเปลี่ยนแปลงในโลกยานยนต์ที่ตอนนี้กำลังเผชิญอยู่นั่นเองครับ และด้วยจำนวนคำสั่งซื้อมหาศาลที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสะท้อนเห็นว่ารถยนต์ทุกรุ่นของ Lamborghini ยังคงเป็นที่ต้องการในระดับที่สูงโดยระยะเวลารอคอยของรุ่นใหม่รุ่นเดียวเนี่ยนะครับกินระยะเวลานานเกินกว่า สอง ปี ในขณะที่การผลิตบางรุ่นซึ่งก็มีการเปิดตัวในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาคำสั่งซื้อก็ครอบคลุมไปถึงโควต้าการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ